บรรยากาศก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าอย่าเป็นคือจังมื้อวานอีกเด้อ ฝนตกค่ำ มื้อนี้แดดท้องฟ้าปลอดโปร่งดีครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ปลาก็ขึ้นเรื่อยๆ ครับ มาลุ้นกัน เนี่ยเพิ่มอีกนะพี่น้อง สิเป็นจังได๋ งานเก่ามันทรงสิแข็งๆ แน่หน่อยหนึ่งนะครับ เหตุการณ์ก็ยังเงียบปกติครับ ยังบ่ทันได้ระทึกใจนะฮะ รอเบิ่งผลประกอบการครับ บัดมื้อวานคือตอกแตกตอกแตกอยู่ดีขนาดเนาะ บัดมื้อนี้มาคือทรงเงียบๆ มิดๆ จังได๋วะ โอ้ แต่เช้ามาจนฮอดนี่มิดอิ่มซิมเลย ปลาโดเข้าเทื่อเดียวเรียบร้อยเลย ไปอาดลาด หน้าดินข่อย โอ้ เทิงฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย ลมวืดวืดอยู่ พุ้นน่ะ เสียงฟ้ามาแล้ว ลืมล่ำลืมล่ำอยู่ เอาจังใดดี เงียเบิดนี่ก็สิกึดสิเปิดแล้วล่ะ เบิ่งทรง สมมาพาควร ตามสภาพนะครับเนาะ ได้บ่ได้เป็นเรื่องปกติดอก มื้อหมานมื้อบ่หมานว่ากันไปนะครับ คันดีกับพุ้นแล้ว มื้อหน้าพุ้นแล้ว ไปอ่างใหม่ ร่วมทีมงานดีๆ ยังค่อยไปกันนะครับ มื้อนี้ก็เบิ่งสถานการณ์แล้ว เทิงฝนสิมา เทิงปลาก็บ่กินเบ็ดบาดนี่ เอา จังใดก็ตามสภาพแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าก็แล้วกันครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อครับเด้อพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ